จอมมารเกลือใกล้ตาย เลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง นี่ท่านปรมาจารย์เป็นผู้สังหารเฉินซูอย่างนั้นเหรอ เป็นไง ได้ยินไม่ชัดอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าหูตึงหรือไงกัน ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องนี้ ข้ามั่นใจมากว่าจะต้องมีผู้ที่เข้าใจผิดไปแน่ๆ ท่านเฉิงซูได้บอกกับพวกเราเอาไว้ว่า มีผู้ที่ปรากฏตัวที่แม่น้ำสวรรค์เป็นผู้ที่แอบอ้างเป็นท่านปรมาจารย์จากศาลาจินถิงซาน แม้ว่าท่านเฉินซูจะเป็นหนึ่งในเทพมือธนูที่เก่งกาจ แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ยังคงใจร้อนเกินไป ถ้าหากเขาทำให้ท่านปรมาจารย์รู้สึกไม่พอใจหรือว่าขุ่นเคือง ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ท่านเฉินซูก็คงได้แต่โทษตัวเองแล้วล่ะขอรับ ที่ข้าพูดไปคือความจริงทั้งหมด พวกเจ้าน่ะช่างไร้ยางอายมากยิ่งนัก ไหนเมื่อกี้พวกเจ้าบอกว่าท่านหญิงของพวกเจ้าจะฉีกฆาตกรคนนั้นเป็นชิ้นๆไงล่ะ นี่ไง ท่านอาจารย์ของข้าอยู่ตรงนี้แล้ว พวกเจ้ากล้าพอที่จะฉีกท่านอาจารย์ของข้าไหมล่ะ หมิงซื่ออินนะหมิงซื่ออิน ทำไมเจ้าถึงพูดก้าวล่วงอาจารย์แบบนั้นกันล่ะเนี่ย ท่านอาจารย์ ศิษย์เผลอใช้อารมณ์ไปหน่อย ได้โปรดให้อภัยศิษย์ด้วยขอรับ ปรากฏว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วขอรับ ตัวข้านั้นไม่รู้ว่าเฉินซูตายด้วยฝีมือของท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าหวังว่าท่านปรมาจารย์จะใจกว้างพอที่จะไม่ถือสาข้าน้อยผู้นี้นะขอรับ พวกเจ้าน่ะเข้าใจอะไรผิดไปแล้วล่ะ ไอ้เฉินซูนั่น มันก็แค่ทำให้พวกเราศาลาจินทิงซานรู้สึกไม่พอใจก็เท่านั้น เอ๋ นั่น นั่น นั่นมัน นางคือศิษย์น้องหกของพวกเรา เย่เทียนซิน นางเป็นคนจากหมู่บ้านอยู่หลงที่อยู่แม่น้ำสวรรค์ ข้าเข้าใจแล้ว ข้า ข้าเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว ข้าจะบอกความจริงกับพวกท่านเอง แม่ทัพใหญ่เว่ยซูซานเป็นผู้กวาดล้างชาวบ้านจากหมู่บ้านอยู่หลงนั่น ท่านหญิงมอลีของพวกข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้อ พวกเราจะเชื่อคำพูดของพวกเจ้าได้อย่างนั้นเหรอ พวกเราไม่รู้จริงๆขอรับ ถ้าหากท่านหญิงของพวกเรามีส่วนเกี่ยวข้อง พวกเรายินดีที่จะขออภัยโทษตั้งแต่ตอนนี้ พวกเรายินดีที่จะชดใช้ให้กับท่านหญิงเองขอรับ ท่านปรมาจารย์ เมื่อฟังจากน้ำเสียงและปฏิกิริยาของไอ้เจ้าวูเฉิงและวูกวนที่พูดถึงเวยซูซานแบบนี้ ข้าสัมผัสได้ว่าไอ้ท่านหญิงมอลีนั่นกับแม่ทัพเวยซูซาน พวกเขาทั้งสองไม่ได้เป็นมิตรกันเท่าไหร่ ท่านหญิงของพวกเจ้ากับเจ้าเวยซูซาน พวกเขามีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง เออเออ คือว่า เจ้าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แม่น้ำสวรรค์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับท่านหญิงของเจ้า แต่ถึงแบบนั้น ที่นั่นก็ยังมีสุดยอดเวทมนต์คาถาปกป้องอยู่ และเฉินซูก็เป็นผู้ที่ปกป้องที่ตรงนั้น เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนที่โง่มากอย่างนั้นสินะ ท่านหญิงมอลีของพวกเราเพียงแค่ทำตามคำสั่งที่ได้รับมาเท่านั้นขอรับ เรื่องที่เกิดขึ้นที่ท่าเรือตรงนั้นมันเกิดก่อนที่จะมีสุดยอดเวทมนต์คาถาด้วยซ้ำ เหตุการณ์กวาดล้างหมู่บ้านยูนหลงสวรรค์นั่น มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับท่านหญิงของพวกเราเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าหากข้าพูดโกหกแม้แต่น้อย ขอให้ข้าได้ตายอย่างอเนจอนาถด้วยเถิดขอรับ ทำไมท่านหญิงผู้เป็นที่รักของแม่มดทั้งสิบถึงได้มีชื่อว่าม่อลีกันล่ะ บ้า ไอ้เจ้าฟานสงนี่มันช่างกล้าหาญชาญชัยจริงๆเลยเว้ย ถ้าหากมันพูดแบบนี้ที่อื่นแล้วก็ ไอ้เจ้าฟานสงนี่มันก็คงจะซวยแล้วล่ะ กล้าเอ่ยชื่อของท่านหญิงม่อลีออกมาตรงๆแบบนี้ แต่ถึงแบบนั้น ที่นี่มันก็คือศาลาจินถิงซาน ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกไปเลวร้ายสักแค่ไหน พวกมันทั้งสองคนก็คงจะไม่กล้าทำอะไรฟานสงแน่ๆ ใครๆก็สามารถใช้เวทมนต์คาถาได้ทั้งนั้น แต่วรยุทธ์ของท่านหญิงม่อลีนั้นมีพลังวรยุทธ์ที่สุดลึกล้ำ เพราะแบบนั้น พวกเราทั้งหมดก็เลยเลือกที่จะติดตามนาง นับตั้งแต่ยุคสมัยโบราณมา สิบคนทรงล้วนแล้วแต่เป็นยอดฝีมือที่ทุกคนต่างก็เคารพและเกรงกลัวเป็นอย่างมาก พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการรักษา และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำนายอีกด้วย พวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่ฝึกฝนตัวเองจนถึงจุดสูงสุดของเวทมนต์สายขาวได้ และเพราะว่าพวกเจ้านั้นเป็นลูกหลานของสิบคนทรง ทำไมพวกเจ้าถึงต้องลดตัวและกลายเป็นขี้ข้าของนางที่เป็นคนธรรมดาเพียงคนเดียวด้วยล่ะ ว่าไงนะ ว่าพวกเราเป็นขี้ข้าอย่างนั้นเหรอ ก่อนที่พวกเราจะเดินทางมาที่ศาลาจินติงซานแห่งนี้ พวกเราก็ได้ศึกษาข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่มาแล้ว แต่ว่าข้าจำไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวว่ามีคนแบบนี้อยู่ในที่แห่งนี้ด้วย ขออภัยด้วยนะ ท่านนั้นเป็นใครกัน ข้ามีนามว่าฟานสง ข้าน่าภูมิใจในตัวเองและยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอมา ตัวข้ามาจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์ ในตอนนี้ตัวข้านั้นเป็นสมาชิกของศาลาจินติงซานแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว ปัญหาของศาลาจินติงซานก็เหมือนกับปัญหาของข้าเอง สุดยอดสุดยอด ไอ้เจ้าฟานสงนี่มันเท่เหมือนกันเว้ย ยินดีที่ได้รู้จักท่านฟานสง การเป็นทายาทของสิบคนทรงไม่ใช่เรื่องที่น่าคุยโวโอ้อวดเลยแม้แต่นิดเดียว ตราบใดที่พวกเรามีโอกาสได้รับใช้ราชสำนัก พวกเราก็มีโอกาสนำพาความสุขกลับมาให้เหล่าสามัญชนคนธรรมดาได้ พูดได้ดีนี่ ข้าจะพูดในสิ่งที่ศิษย์พี่สีได้พูดไปแล้ว ที่แม่น้ำสวรรค์มีสุดยอดเวทมนต์คาถาอยู่ที่นั่น ตลอดแม่น้ำหนึ่งร้อยมาเองก็มีกับดักเวทมนต์คาถาเช่นกัน แม้แต่ศิษย์พี่หมิงซื่ออินเองก็ยังติดกับดักไปด้วย นับภาษาอะไรกับคนธรรมดาทั่วไป ตอนที่ข้าเคยอยู่ที่สำนักแห่งความบริสุทธิ์ ข้าเคยได้ยินข่าวคราวคนธรรมดาเสียชีวิตอย่างอนาถใกล้ๆกับแม่น้ำสวรรค์ พวกเจ้าจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไรกัน ฮะ เหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายมักจะเข้าใกล้แม่น้ำสวรรค์เพื่อก่อกวนการทำงานของทางพระราชสำนัก เพราะแบบนั้นก็เลยต้องมีการใช้สุดยอดเวทมนต์คาถาที่นั่น มันเป็นวิธีการแก้ปัญหาของพวกเรา ทุกเรื่องราวมักจะมีสองด้านเสมอ คำพูดของท่านฟานดูเหมือนจะไม่เป็นธรรมกับพวกข้าเลยนะ น้อยน้อยน้อย แล้วทำไมถึงได้มีโกดังที่เต็มไปด้วยกองกระดูกกันล่ะ ที่แห่งนั้นเองก็มีสุดยอดเวทมนต์คาถาอยู่ด้วย พวกเจ้าไม่คิดจะดูถูกเหล่าผู้ที่ตายไปแล้วบ้างเลยหรอกเหรอ พวกเจ้าไม่กังวลเลยสินะ ว่าผู้ที่ตายไปแล้วจะติดอยู่ในภพภูมินี้จนพวกเขาไม่ได้พุยผุดไปเกิด ไอ้เจ้าฟานสงมันก็พูดได้ดีนะเนี่ย แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะพูดมากจนลิ้นพันกันไปหมดแล้ว <laughs> แอดไม่ได้ลิ้นพันกันนะขอรับทุกคน มันเป็น character ของไอ้เจ้าฟานสง แอดไม่ได้ลิ้นพันพันกันจริงๆขอรับ หลังจากนี้พวกเราจะให้นักบวชทำพิธีกรรมให้กับผู้เสียชีวิตเอง พวกเราจะอธิษฐานและส่งพวกเขาไปอย่างสงบเพื่อที่จะให้ผู้ตายทั้งหลายเจอแต่ความสุขในชีวิตหลังความตาย <laughs> ผู้ใช้เวทมนต์คาถาจะเรียกนักบวชมาเพื่อสวดมนต์อย่างนั้นเหรอ ถ้าหากสิบคนทรงได้ยินเรื่องนี้เข้า พวกนั้นคงจะโกรธพวกเจ้าจนอยากที่จะกลับมาเกิดอีกครั้งเป็นแน่ <laughs> นี่เจ้า พี่ฝาน ที่พวกเรามาที่แห่งนี้ก็เพื่อมาเพื่อความปรองดอง พวกเราไม่มีเจตนาที่จะสร้างศัตรูเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าหากชาวศาลาจินติงซานมีเรื่องขุ่นเคืองใจจริงๆล่ะก็ พวกเราทั้งหมดยินดีจะชดใช้ให้เอง ท่านอาจารย์เขากำลังคิดอะไรอยู่เป็นแน่ ตอนนี้ศิษย์น้องเย่เทียนซินก็ยังไม่ได้สติอยู่ด้วย เพราะแบบนั้นการให้นางอยู่ที่นี่ต่อไปก็คงจะไม่มีความหมายอะไรหรอก พานางกลับไปซะ รับทราบเจ้าค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรอกที่พวกเราจะผูกมิตรกัน ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เข้าใจความหมายที่พวกเรามาที่แห่งนี้ พวกเราช่างซาบซึ้งใจท่านปรมาจารย์มากจริงๆเลยขอรับ ข้าอยากรู้ กระดูกของชาวมนุษย์เผือกน่าสามารถยืดอายุขัยของคนอื่นได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ อ๋ออ๋อ ในตอนนี้คงจะเป็นไปไม่ได้ขอรับ แล้วทำไมพวกเจ้าถึงต้องยังหาศพจากแม่น้ำกันอยู่อีกล่ะ เรื่องนั้นมันเป็นความลับของทางพระราชวังขอรับท่านปรมาจารย์ น้อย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  อาจารย์ของข้ากำลังจะหาทางออกให้กับพวกเจ้า แต่พวกเจ้าก็ยังมีความลับกับท่านอาจารย์ของข้าอีก รีบตอบมาซะ พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไร พวกเจ้าสามารถเลือกที่จะเก็บความลับพวกนั้นได้ และแน่นอนว่าพวกเจ้าสามารถออกจากศาลาจินติงซานแห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย ข้าไม่เคยบังคับให้ใครต้องฝืนทำในสิ่งที่ไม่ต้องการทำ เรื่องนี้มันเป็นความลับจริงๆขอรับ และตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครเปิดเผยเรื่องนี้เลย มีข่าวลือกันไปต่างๆนานา ว่าทางพระราชวังได้ค้นหากระดูกของชาวมนุษย์เผือกเพื่อมีชีวิตที่ยืนยาว ข่าวลือทั้งหมดนั่นมันไม่จริง ทางพระราชวังได้ใช้เวลาสิบกว่าปีค้นพบว่า สิ่งที่สามารถยืดอายุขัยได้ก็คือเฉิงหวางของชาวมนุษย์เผือก เฉิงหวางของชาวมนุษย์เผือกอย่างนั้นเหรอ เฉิงหวางนั้นเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายสุนัขจิ้งจอก มีเขาอยู่ด้านหลัง มันจะมีอายุขัยยืนยาวกว่า สองพัน ปี เฉิงหวางมันคือชื่อของสัตว์ร้ายอย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง ในการต่อสู้ที่แม่น้ำสวรรค์เมื่อหลายปีก่อน เว่ยซูซานและผู้นำอัศวินดำอย่างฟานซุยหวนได้กวาดล้างชนเผ่าอื่นๆทั้งหมดที่อยู่ใกล้แม่น้ำไป วัตถุประสงค์ที่แท้จริงในตอนนั้นของพวกเขาก็คือการหากระดูกของชาวมนุษย์เผือก แต่ต่อมาทางพระราชวังได้เปลี่ยนเป้าหมายไปค้นหาเฉิงหวัง แม้แต่ฟานซุยหวนและเว่ยซูซานพวกเขาทั้งสองเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ ทางพระราชวังสงสัยมาโดยตลอด ว่าสัตว์ร้ายเฉิงหวังได้จมลงไปที่ก้นแม่น้ำพร้อมกระดูกของชาวมนุษย์เผือกหลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเจ้าค้นหามาโดยตลอดก็คือเฉิงหวาง แล้วนี่มันก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้ว พวกเจ้ายังค้นหามันไม่เจออีกอย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าพวกเราหาพบ พวกเราก็คงจะไม่ค้นหาและเข้าใจผิดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ท่านปรมาจารย์ พวกเราได้บอกความลับให้กับท่านได้รู้แล้ว ท่านยังยึดถือคำพูดที่ท่านพูดก่อนหน้านี้หรือไม่ขอรับ ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าเป็นคนที่ทำตามคำพูดอยู่เสมอ ขอบคุณมากขอรับ ท่านปรมาจารย์ พวกเจ้าไปส่งแขกที่ รับทราบขอรับ หลังจากนั้นไม่นาน ภายนอกม่านพลังของศาลาจินถิงซาน ท่านพี่ เรื่องที่ปรมาจารย์จอมวายร้ายจากศาลาจินถิงซานแห่งนี้ข้าเชิญซูไป พวกเราควรจะทำยังไงกันดีขอรับ พวกเราควรจะบอกท่านหญิงดีไหม ข้าคิดไว้แล้วว่าจะต้องทำยังไง ทุกอย่างล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าหากพวกเราไม่ยอมเสียอะไรไปบ้าง ศาลาจินติงซานแห่งนี้ก็คงจะไม่ลดการป้องกันของตัวเองลงแน่ ในตอนนี้ความลับของเฉินหวงได้ถูกเปิดเผยไปแล้ว ทุกคนรู้ดีว่าเวลาของจีเทียนเต้าใกล้จะหมดลงแค่ไหน คิดว่าเมื่อจอมมารจีเทียนเต้าได้รู้เรื่องนี้ มันจะทำยังไงกันล่ะ ท่านพี่ช่างฉลาดหลักแหลมมากจริงๆ ข้าจะเป็นคนอธิบายเรื่องนี้กับท่านหญิงม่อลีเอง แล้วไอ้เจ้าฟานสงล่ะ ข้าไม่คิดเลยว่าไอ้เจ้านั่นจะอยู่เคียงข้างกับศาลาจินถิงซานแห่งนี้ได้ แถมไอ้เจ้านั่นยังพูดดูถูกพวกเรา รวมไปถึงสิบคนทรงอีกด้วย ไอ้เจ้านั่นจะต้องไม่ตายดี เจ้าฟานสงน่ะมันมาจากสำนักแห่งความบริสุทธิ์ เจ้านั่นน่ะฝึกฝนเคล็ดวิชาหยินทั้งสาม ในตอนที่เจ้านั้นฝึกฝนเคล็ดวิชาหยินทั้งสามมา ร่างกายของมันก็ถูกความเหน็บหนาวเข้ากัดกิน เจ้านั่นก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปทั่วเพื่อที่จะหาวิธีรักษาความเหน็บหนาวนั่น เวทมนต์สายขาวสามารถรักษาความเหน็บหนาวได้ แต่เจ้านั่นก็ถูกปฏิเสธจนไม่ได้รับการรักษา เพราะแบบนั้นมันก็เลยไม่พอใจคาถาเวทมนต์มาโดยตลอด แต่ว่าข้าก็ไม่คาดคิดเลยว่าไอ้เจ้านั่นมันจะเข้าร่วมกับศาลาจินติงซานแบบนี้ได้ ถ้าหากข้าไม่สามารถฆ่าไอ้เจ้าฟานสงสารเลวนั่นได้ ข้าคิดว่าในชีวิตนี้ข้าคงไม่มีจิตใจที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแน่ วางใจเถอะ ไอ้เจ้าฟานสงนั่น มันจะต้องได้ตายอย่างแน่นอน พวกเจ้ารออยู่ที่นี่นะ เอ๋นั่นไอ้เจ้าพวกนั้นมันกำลังทำอะไรกัน ใครจะไปรู้กันล่ะ ไอ้เจ้าพวกนั้นมันเป็นพวกลึกลับอยู่แล้ว ตราบใดที่พวกเราไม่ต้องไปที่ศาลาจินติงซานแห่งนั้น ข้าก็ยอมทำตามพวกมันทุกอย่างนั่นแหละ ใช่แล้ว การที่จะเข้าไปที่ศาลาจินติงซาน นอกจากจะมีความกล้าแล้ว คนผู้นั้นจะต้องโง่มากอีกด้วย กระดึง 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 ท่านพี่ พวกเราสร้างวงแหวนเวทมนต์คาถาสำหรับการสื่อสารได้แล้วขอรับ อืม เอาล่ะ เริ่มได้ ย่าคารวะท่านหญิงม่อลี